นี่คืองานเทศกาลนมัสการพระธาตุพนมพี่น้อง จัดทุกปี ไทยกับลาว จับมือกันพี่น้อง ก็ ไป กราบไปไหว้พระธาตุพนมแล้ว ก็สร้างสีสันชีวิตพี่น้อง ต้องไปเที่ยว ฝั่งลาว ถ้าผมไป ผมจะไปฝั่งลาวทุกปีพี่น้อง ต้องนั่งเรือไปฝั่งลาว ช่วงนี้ก็กำลังรอ ลงเรือพี่น้อง เพราะว่าโป๊ะ ลงไปหลายบ่ได้พี่น้อง ย้านโป๊ะแตก เพื่อความปลอดภัย ของผู้โดยสาร เจ้าหน้าที่เพิ่นก็ ให้ลงเป็นชุดๆ พี่น้อง รอเรือมารับพี่น้อง ปีนี้น้ำโขงแห้งหลายพี่น้อง อาจจะเห็นหาด ทราย กว่าทุกปี แต่เก่า ก็บ่ปานนี้เนาะ ปีนี้น้ำแห้งคักพี่น้อง แล้วก็ ตอนนี้เรือก็มาแล้ว ผมก็จะลงไป กับพี่น้องบ้านเฮา ขึ้นเรือเรียบร้อยพี่น้อง ก็ เรือ ก็รับผู้โดยสารได้แค่ 50 คนพี่น้อง ตัวนี้เป็นเรือลำเล็กเนาะ ถ้าเป็นลำใหญ่อาจจะเป็น 100 มื้อนี้นั่งเรือ ลำน้อยพี่น้อง ลำเล็ก นี่คือบรรยากาศ ในเรือเนาะ ก็เห็นฝั่งไทย ตัวนี้จะเป็นฝั่งไทยอยู่พี่น้อง เรือก็วุ่นวันวุ่นวัน ถือว่า พี่น้อง ก็ไปเที่ยวลาวหลาย พี่น้องทางลาวก็มาหลายพี่น้อง ก็ มากราบมาไหว้พระธาตุ องค์พระธาตุพนมเนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ นี่คือออกมาแล้วพี่น้อง ออกมาไกลแล้ว กำลัง โค้งเรือ วนไกลพี่น้องปีนี้ ถือว่านั่งเรือไกลเลยล่ะปีนี้ เพราะว่าน้ำแห้ง แห้งหลาย บรรยากาศ นี่ก็เป็นฝั่งลาวแล้วพี่น้อง มาไกลแล้ว เดี๋ยวก็ขึ้นฝั่งลาวพี่น้องเอ้ย นี่ก็อีกฝั่งหนึ่งเด้อ แต่เรือแล้วแต่ลำเด้อพี่น้อง จะขึ้นฝั่งใด ฝั่งทางลาวเพิ่นจะมีหม่องเที่ยวสองจุดพี่น้อง แล้วแต่เรือลำที่เฮาขี่ เพิ่นจะพาขึ้นตรงใด แต่ก็สองฝั่งเพิ่นก็มีสะพานข้ามหากันอยู่พี่น้อง แต่เรือของผมเลือกฝั่งทางซ้ายมือเนาะ ตอนนี้ก็ชะลอเข้าฝั่งพี่น้อง ผู้ใดอยากไปอยากมาก็เชิญเด้อ ฮอดวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 69 ก็พาไปพามาก็ประมาณ 200 พี่น้อง ต่อคนต่อหัว นี่ก็ขึ้นฝั่งลาวแล้วพี่น้อง
ค่อยๆ เรือจอดเรือหยุด
เรือลำนี้ก็คือผมว่าล่ะ ประมาณ 50 ที่นั่ง
ที่ได้ไปซื้อไปจ่าย
ตอนไปอาจจะเป็นเรือไทย ขากลับเรือลาวเด้อพี่น้อง เพิ่นจับมือกัน สามัคคีกัน เพื่องานนมัสการพระธาตุพนม
ขมวนเนาะ ยินดีต้อนรับพี่ฮับน้องนักท่องเที่ยวลาว
ขึ้น
นักท่องเที่ยว
ฝั่งขวาจะเป็นคนไทย ฝั่งซ้ายจะเป็นคนลาว แต่เรือลำนี้ก็มีแต่คนไทยส่วนมาก นี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจเพิ่น ตำรวจลาวก็เป็นแบบนี้ล่ะพี่น้อง ต้องซื้อตั๋วขึ้นอีกเด้
เอาย่างเข้ามาเนาะ
ขึ้นฝั่งลาว
เมื่อยแฮงเนาะ